รวมมือถือเรือธงที่น่าซื้อน่าใช้งานในปี 2025 ตามหมวดหมู่มีรุ่นไหนที่น่าสนใจ น่าซื้อน่าใช้กันบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีชาว SPECPHONE นะคะ วันนี้เนี่ยเตยนะคะ รวบรวมโทรศัพท์มือถือเรือธงนะคะ ในแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์มาให้นะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ หมวดหมู่แรกก็คือในรูปแบบของนะคะเจ้าตลาดนะคะก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่น 2 แบรนด์ด้วยกันจากทั้งทาง iPhone นะคะ แล้วก็ทั้งของทาง Samsung นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในหัวข้อในด้านของการใช้งานในเรื่องของกล้องนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็มีมาให้ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งของจากแบรนด์ Oppo แล้วก็แบรนด์ vivo นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะกับในด้านของการใช้งานในด้าน gaming จริงๆเนี่ยสารภาพเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเตยเก็บข้อมูลมาให้ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน แต่ว่าวันนี้จะขอแนะนำให้ฟังนะคะทั้งหมดแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเพราะว่าเป็นรุ่นที่ยังสามารถหาซื้อได้อยู่ ก็คือในรุ่นของ POCO นั่นเองนะคะ แต่ว่าในทั้งหมดนี้นะคะจะมีdetail ยังไงเป็นรุ่นไหนกันบ้างเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะ กับตัวของ iPhone 17 Pro Max นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Pro นะคะสำหรับใครที่เป็นสาย Professional นะคะ เป็นรุ่นที่เหมาะสมมาก ๆ เลยในตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวชิปเซ็ตนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งาน ในส่วนของแบตเตอรี่ที่รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ให้แบตมาจุกที่สุดในบรรดา iPhone ทั้งหมดที่เคยมีมาเลยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับเพื่อนๆนะคะที่เน้นในด้านของการใช้งานการถ่ายวิดีโอเป็นหลักด้วย ซึ่งให้ในด้านของคุณภาพวิดีโอที่จัดหนักจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย content creator นะคะหรือว่าใครที่เน้นการใช้งานในระดับโปรอย่างเช่นนักถ่ายนะคะ โดยเฉพาะมืออาชีพในด้านของการถ่ายรูปเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยประทับใจกันแน่นอนค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะจะได้ตัวเครื่องที่เป็นรูปแบบอลูมิเนียมค่ะ ป้องกันน้ำและฝุ่นได้อยู่ที่ระดับ IP68 ตัวหน้าจอนะคะให้เป็นหน้าจอ Super Retina XDR ค่ะ หน้าจอเป็น OLED นะคะ ให้ความสว่างสูงสุดนะคะมาถึง 2,000 nit ด้วยกันทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีความตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะในประเทศไทยเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.9 นิ้วค่ะ แล้วก็ให้ความละเอียดอยู่ที่ 1320 คูณ 2,868 พิกเซลนะคะ ก็เรียกได้ว่าให้ความละเอียดมาสูงเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของ refresh rate ก็ให้เป็นหน้าจอ ProMotion 120 Hz นะคะ ที่สามารถปรับตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz ได้ รองรับ Always on Display ได้ค่ะ แล้วก็ยังใช้งานนะคะในส่วนของตัวกระจกหน้าจอที่เป็นตัวของ Ceramic Shield 2 ทนรอยขีดข่วนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย จุดเด่นของรุ่นนี้จะเป็นในด้านของการใช้งานในมุมของ performance นะคะ ที่ให้ตัวของชิปเซ็ต Apple A19 Pro มาด้วยกันกับขนาด RAM 12 GB ทำให้รองรับการใช้งาน AI หรือว่า Apple Intelligence ได้ค่ะ มาด้วยกันกับขนาดความจุนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ROM 256 GB 512 GB และ1 TB รวมไปถึง2 TB ก็มีให้เลือกใช้งานค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้ในด้านของการระบายความร้อนนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดตัวของ Vapor Chamber นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ช่วยในการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รองรับ 5G ได้ รองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 แล้วก็มี NFC มาให้ในตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยการเชื่อมต่อนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB-C แล้วก็รองรับนะคะ เป็นในส่วนของ USB 3.2 Gen 2 ด้วยค่ะ ตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะ จะให้กล้องหลังมา 3 ตัว เป็นกล้อง 48 ล้านพิกเซลทั้งหมด โดยจะเป็นตัวของกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide แล้วก็กล้อง telephoto ที่สามารถซูมนะคะ ได้แบบ Optical 5 เท่าค่ะ ส่วนในตัวของกล้องหน้าจะให้ความละเอียด 18 ล้านพิกเซลนะคะ รองรับในด้านของการใช้งาน Center Stage ด้วย ในด้านของการใช้งานตัวกล้องเนี่ยบอกเลยว่ามีฟีเจอร์ต่างๆมาให้ใช้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Photography Style นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของ Pro Log Pro Log นะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้งาน Spatial Photo นะคะ หรือว่าเป็นตัวของ Spatial Video นะคะสำหรับการใช้งาน Vision Pro ก็สามารถรองรับได้ค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,088 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไร้สายแบบ MagSafe ได้ 25 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบมีสายได้เต็มที่ 40 วัตต์ค่ะ โดยที่สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 43,900 บาทค่ะ ส่วนถัดมารุ่นที่ 2 นะคะ ในหมวดหมู่ของเจ้าตลาดก็คือ Samsung นั่นเองนะคะ กับ Samsung Galaxy S25 Ultra ค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นนะคะที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของ performance การทำงานไม่ว่าจะเป็นตัวของชิปเซ็ตหรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานเรื่องกล้องนะคะ ก็โดดเด่นไม่แพ้กันกับ iPhone เลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับส่วนตัวเตยเตยมองว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในมุมของการถ่ายภาพมากกว่าการถ่ายวิดีโอนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยก็ยังคงยกให้กับ iPhone มากกว่าค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ในด้านของการใช้งานเนี่ยก็จะเหมาะกับใครก็ตามที่ต้องการการใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android ที่สามารถรองรับการทำงานในรูปแบบของการ Multitask ได้ดี แล้วก็ชอบในเรื่องของการจดบันทึกนะคะ เพราะว่ามี S Pen มาให้ในตัวด้วยทำให้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในหมวดหมู่นะคะ ของการใช้งานการจดบันทึก การใช้งานทั่วไปหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมได้อย่างดีเลยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสเปคเบื้องต้นดังนี้ โดยได้ตัวของเฟรมนะคะ เป็นตัวไทเทเนียมค่ะ เป็นตัวเดียวที่ได้ไทเทเนียมในบรรดาทุกตัวที่รวบรวมมาให้ในวันนี้นะคะ โดยได้กระจกเป็นตัวของ Gorilla Glass Armor 2 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ได้ค่ะ หน้าจอนะคะจะได้เป็นตัวของ Dynamic AMOLED 2X สีสันสดใสตอบโจทย์การ Entertainment ได้ดีนะคะ แล้วก็มีหน้าจอที่ใหญ่ขนาด 6.9 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอระดับ Quad HD Plus ค่ะทำให้ตอบโจทย์การ Entertainment ได้แบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสตรีมมิ่งนะคะ หรือว่าใครที่เน้นการใช้งานบนหน้าจอเลย ให้ในส่วนของ refresh rate มาอยู่ที่ 1-120 Hz นะคะ และความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,600 nit ค่ะ ตัวหน้าจอยังมีคุณสมบัติในการรองรับ HDR10 Plus นะคะ Always on Display และตัวนี้นะคะชิปเซ็ตเนี่ยได้เป็น Snapdragon 8 Elite นะคะ for Galaxy ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะคะที่เรียกได้ว่าไวที่สุดแรงที่สุดในปีพศนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนในด้านของขนาดความจุนะคะแรมเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 12 กิก ROM มีให้เลือกตั้งแต่ 256 กิก 512 กิก และ1 เทราไบต์ รวมทั้งยังรองรับการขยายแรมได้อีก 8 กิกด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีจุดเด่นในด้านของการรองรับการอัปเดตนะคะได้ยาวๆเลยคือในด้านของระบบปฏิบัติการ 7 ปี แล้วก็ยังคงมีในส่วนของ Galaxy AI นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานนะคะในชีวิตประจำวัน การใช้งานในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการจะใช้งานในเรื่องของการปรับแต่งภาพต่างๆนะคะ ก็มีมาให้อย่างจัดหนักจัดเต็ม ที่สำคัญนะคะ ตัวของ Galaxy AI ก็ยังคงรองรับการใช้งานภาษาไทยได้อย่างดีด้วยนั่นเองค่ะ ระบบระบายความร้อนในรุ่นนี้นะคะ จะให้ตัวของ Vapor Chamber ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง 40% แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของวัสดุพิเศษเพิ่มเข้ามาทำให้เราเล่นเกมในเครื่องนี้ได้ยาวๆแบบที่เครื่องไม่ค่อยร้อนด้วยนั่นเองนะ ส่วนการเชื่อมต่อก็รองรับ 5G Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 มี NFC ในตัวนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB-C 3.2 ค่ะ ตัวกล้องในรุ่นนี้นะคะ จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักนะคะ 200 ล้านพิกเซล แล้วก็มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวนะคะ กล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto คูณ 3 เท่าความละเอียด 10 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ สามารถรองรับการซูม optical ได้ 5 เท่าเนี่ย มาให้อีก 1 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจเลยคือตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับนะคะในส่วนของการใช้งานในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยความจุนะคะ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จแบบมีสาย 45 วัตต์ แล้วก็การชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ค่ะ โดยราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 34,590 บาทค่ะ ส่วนถัดมาในกลุ่มที่2นะคะคือในกลุ่มของใครก็ตามที่เป็นสายการถ่ายภาพนะคะ รุ่นแรกก็คือตัวของ OPPO Find X9 Pro นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่บอกเลยว่าโดดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพมากๆ เพราะว่านะคะตัวนี้เนี่ยให้มาด้วยกันนะคะกับกล้องนะคะจากทาง Hasselblad นะคะที่สามารถรองรับในด้านของการซูมได้อย่างดี แล้วก็รองรับในด้านของการ edit วิดีโอต่างๆ ได้อย่างดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของกล้องที่สวยงาม จบได้ในหลังเครื่องเลยนะคะ มี AI เข้ามาช่วยปรับแต่งเนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาด และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้แบตมาอึดมากๆ ตอบโจทย์การใช้งานได้แบบยาวๆเลยทีเดียวค่ะ สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้ตัวของการใช้งานนะคะ ดีไซน์ที่เป็นตัวของอลูมิเนียม แล้วก็ได้การป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 นะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอนะคะ AMOLED ที่ให้สีสันสดใสขนาด 6.78 นิ้วค่ะ ให้ความละเอียดระดับ Full HD Plus แล้วก็ตัวนี้มาด้วยกันกับอัตรา refresh rate นะคะ 120 Hz รองรับในด้านของความสว่างสูงสุด 1,800 นิตค่ะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยในด้านของการใช้งานกลางแจ้งก็ยังถือว่าทำได้ดี แถมตัวหน้าจอยังรองรับการใช้งาน HDR10 Plus Dolby Vision แล้วก็ยังมีการสแกนลายนิ้วมือนะคะที่เป็นรูปแบบ Ultrasonic ได้ด้วยค่ะสำหรับการใช้งานชิปเซตนะคะ ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 500 มาด้วยกันกับแรม 16 กิกค่ะ ส่วน ROM เนี่ยมีให้เลือกอยู่ที่ 512 กิกนะคะ รองรับการขยายแรมได้อีก 12 กิกด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยสามารถอัปเดตระบบปฏิบัติการได้ยาวๆอยู่ที่ประมาณ 6 ปีค่ะ แล้วก็มีตัวของ AI นะคะ เข้ามาช่วยในการ process ต่างๆ ทั้งระบบตัวเครื่อง แล้วก็การถ่ายภาพค่ะ ตัวนี้จะมีระบบระบายความร้อนที่เป็นตัวของ Vapor Chamber ขนาดใหญ่ บวกกับตัวของกาไฟนะคะ ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพในระยะยาว ถ่ายภาพนานๆ ถ่ายวิดีโอนานๆ ทำให้เครื่องไม่ค่อยร้อนค่ะ การเชื่อมต่อของรุ่นนี้จะรองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6 มี NFC ในตัว แล้วก็รองรับ USB-C 3.2 นะคะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องที่เป็นจุดเด่นเนี่ยจะมาด้วยกันกับกล้องหลัง 4 ตัว เป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล มาด้วยกันกับ f 1.6 ค่ะ มี OIS กันสั่นมาให้นะคะ แล้วก็ตัวของกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล f 2.0 ตัวเลนส์ telephoto นะคะ ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล มาด้วยกันกับ f 2.1 และสุดท้ายกับกล้อง monochrome นะคะ กับ f 2.4 ด้วยความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะให้มาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f 2.0 ค่ะ แล้วก็ในด้านของการใช้งานนะคะ ความน่าสนใจในเรื่องของการถ่ายภาพก็คือ มาด้วยกันนะคะกับ Hasselblad Master Mode นะคะทำให้เราสามารถใช้โหมดของ Hasselblad นะคะได้ด้วย แล้วก็ยังรองรับการถ่ายวิดีโอนะคะ 4K 120 เฟรมได้ รองรับ Dolby Vision ได้นั่นเองค่ะ แบตเตอรี่ 7,500 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไว 80 วัตต์ สามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาราวๆประมาณ 30 นาที ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 39,499 บาทค่ะ และส่วนรุ่นถัดมานะคะ ในสายถ่ายภาพก็จะหนีไม่พ้นตัวของ vivo X300 Pro นั่นเองค่ะ เมื่อกี้เนี่ยสำหรับ Oppo เนี่ยมีการ collab กับทาง Hasselblad ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงเนี่ยในส่วนของ vivo รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นการ collab นะคะ ร่วมกันนะคะกับตัวของ ZEISS นั่นเองทำให้เราได้มิติในการถ่ายภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะตอบโจทย์กับช่างภาพต่างๆนะคะ ที่ต้องการการถ่ายภาพแบบซูมได้ดี ถ่าย portrait ได้สวยนะคะ แล้วก็มีมิติต่างๆนะคะ แบบทาง ZEISS นั่นเองทำให้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามอง รวมไปถึงตัวนี้ยังมาพร้อมกันกับ Origin OS นะคะสำหรับการใช้งานที่ให้ระบบปฏิบัติการที่ลื่นไหลด้วย ใครที่ชอบนะคะการใช้งานนะคะในส่วนของตัว UX UI ที่ใช้งานง่ายนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่นะคะได้อย่างดีเนี่ยเตยมองว่ารุ่นนี้สำหรับช่างภาพยุคใหม่เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ จะมาด้วยกันกับดีไซน์ที่เป็นตัวของอลูมิเนียมเฟรมค่ะ ป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ได้หน้าจอ AMOLED นะคะ สีสันสวยงามไม่แพ้กันกับตัวของ Oppo เลย มาในขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วนะคะ ใหญ่แต่ว่ายังพอดีกับการจับถือค่ะสำหรับในด้านของความละเอียดและความคมชัดให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus และอัตรา refresh rate 120 Hz นะคะ ความสว่างสูงสุดของรุ่นนี้จะให้มาสูงถึง 4,500 นิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายถ่ายรูปกลางแจ้งนะคะ แนะนำว่าตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยค่ะ ส่วนในด้านของคุณสมบัติอื่นๆนะคะ ในด้านของหน้าจอตัวนี้ก็รองรับ HDR10 Plus แล้วก็ในด้านของการใช้งานชิปเซตนะคะ ให้มาเป็นตัวของ Dimensity 9500 ค่ะ แรม 16 กิกนะคะ ROM 512 กิก รองรับการขยายแรมได้นะคะ อยู่ที่ 16 กิกด้วยกันค่ะ มีในส่วนของ AI Portrait นะคะ Zeiss AI Zoom หรือว่าจะเป็นตัวของ AI Video ต่างๆ เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพ รุ่นนี้จะรองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6 แล้วก็ NFC นะคะ ที่เป็นตัวของ USB-C 3.2 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในด้านของการเชื่อมต่อก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียว ตัวกล้องจะให้กล้องหลังนะคะมา 3 ตัวด้วยกันเป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับ f 1.57 นะคะ มี OIS มาให้ในตัว แล้วก็ตัวของกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลค่ะ f 2.0 และตัวของเลนส์ telephoto นะคะ ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับ f 2.67 ค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย 50 ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกันกับ f 2.0 ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของ Zeiss T Coating นะคะมาให้ แล้วก็มีในส่วนของ Blue Print RAW นะคะมาให้เราใช้ด้วยค่ะ แบตเตอรี่ขนาด 6,510 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไร้สายได้อยู่ที่ 40 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบมีสายได้เต็มที่เลยอยู่ที่ 90 วัตต์ ชาร์จเต็ม 100% นะคะ ภายในเวลาประมาณ 35 นาทีค่ะ ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้อยู่ที่ 35,460 บาท และสุดท้ายในหมวดหมู่ของด้าน gaming นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเตยรวบรวมนะคะมาให้นะคะแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็เหลือรุ่นเดียวนะคะ เพราะว่าพอก่อนที่เราจะมาถ่ายกันเนี่ยเช็คข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่ารุ่นที่หาซื้อได้ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่รุ่นนี้เลย ก็คือตัวของ POCO F8 Ultra นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถใช้คำว่า Flagship Killer ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าตัวชิปเซ็ตที่ให้มาตอบโจทย์ความเร็วความแรงสำหรับสาย gaming นะคะ น่าจะทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว รวมไปถึงในด้านของ budget ที่ต้องใช้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้งบประหยัดมากๆเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องบอกกันก่อนนะคะว่ารุ่นนี้ส่วนตัวเตยมองว่าในด้านของการถ่ายภาพเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับทั่วไปถึงระดับค่อนข้างดีเท่านั้นนะคะอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ในด้านของการเล่นเกมสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะกับสเปคเบื้องต้นนะคะ ได้ตัวของกรอบเฟรมที่เป็นตัวของอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ไปใช้งาน ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ในมุมของตัวหน้าจอเนี่ยได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบ AMOLED ค่ะ ให้สีสันสดใสตอบโจทย์สาย gaming ได้อย่างดี ความละเอียดระดับ Quad HD นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานหน้าจอได้แบบเต็มที่ และหน้าจอขนาดใหญ่ 6.9 นิ้วแบบจุกๆไปเลยค่ะ ส่วนในด้านของ refresh rate ก็ให้มา 120 Hz ทำให้เราปรับแต่งการใช้งานได้อย่างหลากหลาย มาด้วยกันกับความสว่างหน้าจอ 3,500 nit นะคะ รองรับ HDR10 Plus ได้ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวชิปเซ็ตอย่างที่บอกว่าได้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะคะ มาพร้อมกันกับ RAM 12 GB ROM นะคะ 256 GB หรือจะเลือกเป็นขนาด RAM 16 GB ROM 512 GB ก็ได้ค่ะ รองรับการขยายแรมได้สูงสุดอยู่ที่ 12 กิกด้วยกันนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมีตัวของ Vision Boost นะคะสำหรับการใช้งาน แล้วก็มีในส่วนของ AI นะคะที่เป็น AI เกี่ยวกับการเล่นเกม ปรับแต่งภายในตัวเครื่องนะคะมาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ระบบระบายความร้อนในเครื่องนี้จะเป็นรูปแบบ 3D นะคะที่เป็นตัวของ Dual Channel Ice Loop ค่ะ ที่ให้ในส่วนของความใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมถึง 40%เหมาะสำหรับสาย gaming ตัวยงมากๆ รองรับการเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6 มี NFC มาให้ในตัว แล้วก็ยังคงรองรับการเชื่อมต่อ USB นะคะ 3.2 ได้ด้วย ตัวกล้องหลังให้มา 3 ตัวด้วยกันเป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto 50 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านพิกเซลนะคะ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไร้สายได้ 50 วัตต์ แล้วก็รองรับการชาร์จนะคะ แบบมีสายแบบชาร์จไวได้อยู่ที่ 100 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จเต็ม 100%เนี่ยได้ในเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้น โดยราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 21,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 รุ่นมือถือนะคะที่เป็นมือถือเรือธงในแต่ละแบรนด์ แล้วก็ในแต่category ที่เตยรวบรวมมาให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือมาใช้เรือธงแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อค่ายไหนดีให้เหมาะกับเรานะคะ เตยมองว่าคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะคะ แล้วก็อยากซื้อโทรศัพท์มือถือให้ราคาดีราคาถูก ได้งบโดนใจนะคะ ในราคาประหยัดกระเป๋าตังค์มีโค้ดส่วนลดจุกๆ ก็อย่าลืมกดจิ้มตะกร้าที่SPECPHONE ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ เพราะบอกเลยค่ะว่าได้ราคาดีสเปคโดน แถมยังได้โค้ดส่วนลดจัดหนักจัดเต็มคุ้มๆกันอีกด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย